สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนอาร์เนอร์สล็อตเร่งเครื่องหวังจับเวอร์จิล ฟานไดค์เซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับพร้อมอัพค่าเหนื่อยให้แตะหลัก สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลนะครับแสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่จะมัดใจเวอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังตัวเก่งให้อยู่โยงค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปด้วยการเร่งเครื่องเดินหน้าเจรจาสัญญาฉบับใหม่โดยเร็วที่สุด โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเวอร์จิล ฟานไดค์กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นทำให้สล็อตนะครับต้องการปิดดีลสัญญาฉบับใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อตัดปัญหาเรื่องอนาคตของนักเตะและกันท่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปที่อาจจะมาดึงตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ไปร่วมทีม รายงานจากสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษระบุว่าสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้เวอร์จิล ฟานไดค์ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมลิเวอร์พูลเกือบเทียบเท่ากับโมฮาเหม็ดซาลาห์โดยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มค่าเหนื่อยจาก สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ เก้าจุดหก ล้านบาทไปเป็น สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ สิบสาม ล้านบาท เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นค่าตัวสถิติโลกสำหรับกองหลังณขณะนั้น โดยเขาคือกำลังสำคัญในการพาหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพและคาราบาวคัพอย่างละหนึ่งสมัยอย่างไรก็ตามฤดูกาลที่ผ่านมาเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ฟอร์มการเล่นตกลงไปบ้างแต่ฤดูกาลนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสล็อตก็ยังคงเชื่อมั่นศักยภาพของปราการหลังชาวดัตช์รายนี้และมองว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไปในอนาคตนะครับ บทสรุปครับก็น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับให้มันเสร็จสิ้นไปซะนะฮะค่าเหนื่อยแตะ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับส่วนระยะเวลาสัญญานั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะฮะแต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ในเงื่อนไขประมาณสองปีนะฮะแล้วก็บวกเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีนะฮะต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์ที่มีโอกาสต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลมากที่สุดในบรรดาสามคนนะฮะ ใน ขณะที่ซาร่ากับทางด้านเทรนต์นั้นยังคงเงียบนะฮะ ด่วนโอลิเลียง ซัวมานี่นะครับไม่สนใจย้ายไปซบลิเวอร์พูล แมตเตโอ โมรัตโตนะฮะรายงานมาว่าโอลิเลียง ซัวมานี่กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีของเรอัลมาดริดไม่ได้สนใจที่จะย้ายไปซบลิเวอร์พูลแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็ตาม ซัวมานี่นะครับปิดประตูย้ายซบลิเวอร์พูลย้ำชัดเขาอยู่ค้าแข่งกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต่อไป โอลิเลียง ซัวมานี่มิดฟิลด์ตัวเก่งของเรอัลมาดริดตัดสินใจปัดโอกาสย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลแม้มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องก็ตาม แมตเตโอ โมเรโตนะฮะนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่ากองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้มุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกลาลีกาสเปนและไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายออกจากทีมแต่อย่างใดแม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือหนาหูถึงความสนใจจากหงส์แดงก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เซอร์มานี่ก็เคยตบเป้าหมายของลิเวอร์พูลแล้วหลายครั้งนะฮะในช่วงที่เขาย้ายจากโมนาโกมาร่วมทีมเรอัลมาดริดและณตอนนั้นลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัวเขาอย่างมากแต่สุดท้ายก็ต้องพลาดหวังตัวไปเพราะเขาปฏิเสธย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเพื่อย้ายไปซบเรอัลมาดริดทีมเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วก็ตามแต่ชื่อของโซมานี่ก็ยังคงถูกเชื่อมโยงกับการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อยู่เสมออย่างไรก็ตามทางด้านเรอัลมาดริดก็มองว่าโซมานี่ ก็เป็นกำลังสำคัญในแผนการทำทีมระยะยาวและไม่ต้องการปล่อยตัวเขาออกจากถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลโดยคาร์โลอันเชลติกุนซือของทีมชื่นชมในฝีเท้าคุณภาพและความหลากหลายในเกมของซูอามานี่เป็นอย่างมากอีกทั้งยังมองว่าเขามีบทบาทสำคัญในห้องแต่งตัวอีกด้วย จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าซูอามานี่จะยังคงค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปและเป็นกำลังสำคัญของทีมในการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะออกมาพูดอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการย้ายซบนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ไม่ต้องการเหมือนกันต้องการคนที่มีใจเท่านั้นนะฮะ เราไปต่อกันที่หงส์แดงทะยานฟ้าเจาะลึกเหตุผลนะฮะลิเวอร์พูลโกยแต้มพรีเมียร์ลีกทะลุสถิติ อาร์เนอ สล็อตนะครับได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับลิเวอร์พูลด้วยการพาทีมเก็บชัยชนะ เก้า จาก สิบ นัดแรกในฤดูกาลนี้สถิติสุดโหดที่ไม่เคยมีผู้จัดการทีมหงส์แดงคนใดทำได้มาก่อนนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นสล็อตยังสร้างสถิติใหม่พรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นผู้จัดการทีมที่เข้ามารับงานกลางคันคนแรกที่สามารถเก็บ สิบแปด คะแนนเต็มจาก เจ็ด นัดแรกพร้อมกับผลต่างประตูที่เสียบวก สิบเอ็ดเหนือกว่าผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างคาร์โลอันเชลติและเทียบเท่ากับเป๊ปกัวเดียล่า หลายคนอาจตั้งคำถามนะฮะว่า ลิเวอร์พูลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้อย่างไรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาต้องเสียเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่และแทบไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นใหม่เลยยกเว้นฟาดาเดโกเคียซ่าที่เพิ่งลงสนามในลีกให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้น วันนี้นะเรามาเจาะลึกเบื้องหลังเหตุผลความสำเร็จของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะฮะว่ามีเหตุผลอะไรกันบ้าง หนึ่ง รากฐานที่แข็งแกร่ง สล็อตไม่ได้เข้ามารับงานในสภาพที่ทีมต้องสร้างใหม่ทั้งหมดนะฮะแม้ว่าลิเวอร์พูลจะพยายามเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับอย่างต่อเนื่องแต่โดยรวมแล้วพวกเขาก็มีทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะ เกมรุกลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่อันตรายที่สุดในโลกก็ว่าได้พวกเขาสร้างโอกาสทำประตูได้มากมายแม้จะประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่เกมรุกก็ยังคงอันตราย ส่วนตำแหน่งกองกลางการเสริมทัพอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ไรอันสกาเฟนแบร์และโดมินิกโซบอสไลน์เมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมถึงการพัฒนาการของเคอร์ติสโจนและฮาวิเลียนนั่นทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแดนกลางมากมาย ส่วนเกมรับลิเวอร์พูลมีแบ็กซ้ายและแบ็กขวาที่ดีที่สุดในโลกแถมยังมีตัวสำรองที่ไว้ใจได้อีกส่วนคู่เซนเตอร์คือเวอร์จิลฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ก็แข็งแกร่ง ส่วนผู้รักษาประตูนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยอลิสันเบเกอร์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแล้วเควินเคลเฮอร์ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นตัวสำรองที่ไว้ใจได้ สิ่งที่สล็อตทำก็คือการดันกราเฟนแบร์กขึ้นมาเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สอง เกมรับที่เหนียวแน่น ลิเวอร์พูลเสียไปเพียงแค่สองลูกจากเจ็ดนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเทียบเท่ากับทีมระดับตำนานอย่างเชลซีของโชเซ่ มูรินโญ่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน กดดันน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลลดการกดดันคู่แข่งลงไม่ดุดันกับลูกกลางอากาศพวกเขาเน้นการเล่นบนพื้นมากขึ้น สาม ประสิทธิภาพในการจบสกอร์ ลิเวอร์พูลยิงไปแล้วสิบเก้าประตูจากเจ็ดนัดแรกเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้ที่ยิงไปยี่สิบสี่ประตู โอกาสยิงมากขึ้นลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงได้มากกว่าฤดูกาลที่แล้วนิดหน่อย การจบสกอร์ที่คมขึ้นพวกเขาเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ดีขึ้น สี่ โชคก็มีส่วนแน่นอนว่าโชคก็มีส่วนสำคัญในความสำเร็จลิเวอร์พูลได้ประตูจากลูกตั้งแต่หลายลูกและคู่แข่งก็พลาดโอกาสสำคัญไปหลายครั้งด้วย และ ห้า ปัจจัยอื่นๆแรงกระตุ้นจากการเปลี่ยนแปลงการเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่มักจะทำให้ผู้เล่นมีความกระหายในชัยชนะมากขึ้นความสามัคคีภายในทีมลิเวอร์พูลมีบรรยากาศทีมที่ดีมากภายในทีมผู้เล่นทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน ทั้งหมดนี้นะฮะคือเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้แต่เส้นทางยังอีกยาวไกลพวกเขาต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองให้ได้นะฮะ นี่คือบทวิเคราะห์จาก อี เอส พี เอ็น Sport นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลร่วมวงไล่ล่าตัววีตอร์เลอิตดาวรุ่งพุ่งแรงจากพาเมลัส แม้ว่าจะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแต่หงแดงก็ยังคงให้ความสนใจ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก็กำลังเดินหน้าเสริมทัพแนวรับด้วยนักเตะดาวรุ่งอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มต้นจากการคว้าลูคัสเบรันโดเมื่อต้นปีและล่าสุดกับวิลเลนปาโซในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเป้าหมายรายใหม่ของทีมดังจากลีกเอิงก็คือวีตอร์เลอิต กองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย ยี่สิบ ปีจากพาเมลัสซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกบราซิลจนได้รับความสนใจจากบรรดายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นแมนยูอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลและเปแอสเช โดยสื่อทางด้าน อี เอส พี เอ็น บราซิลรายงานมาว่าเลอิสมีสัญญากับพาลเมรัสยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับทีมที่ต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตามมีรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็เป็นอีกหนึ่งทีมดังจากยุโรปนะครับที่เข้าร่วมวงไล่ล่าตัวเลอิสโดยกำลังตรวจสอบข้อมูลกับการเซ็นสัญญากับเลอิสอย่างละเอียด แม้นักเตะจะกระตือรือร้นที่อยากจะย้ายไปเล่นในยุโรปและลงเล่นในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่พาลเมรัสก็ตั้งใจที่จะรั้งเขาเอาไว้ใช้งานต่อไปก่อนในตอนนี้ สำหรับลิเวอร์พูลเองแม้จะต้องผสมผสานนักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถเข้ากับนักเตะตัวหลักแต่ณเวลานี้ไรอิดก็ยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลเนื่องจากทีมอื่นๆก็ให้ความสนใจอยู่มากมายและการเซ็นสัญญาที่สูงลิ่วทั้งนี้นะครับคาดว่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่จะใช้เวลาในการนี้จับตาดูฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งชาวบราซิลอย่างใกล้ชิดก่อนตัดสินใจยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร่วมทัพในอนาคตนะฮะ ข่าวดีแม็กอลิสเตอร์รอดตัวนะครับไม่ลงเล่นให้กับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาส่วนลุยดิอาร์ตนั้นซวยโดนวิจารณ์อย่างหนักโดนถล่มยับหลังโคลอมเบียพ่ายแพ้ แฟนๆลิเวอร์พูลโล่งใจนะครับที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาเลยแม้แต่นาทีเดียวแต่สำหรับลุยดิอาร์ตแล้วค่ำคืนนี้ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นักโดนจวกแหลก แฟนๆหงแดงคงโล่งใจกันทั่วหน้าเมื่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางคนสำคัญไม่ลงเล่นให้กับทีมชาติในเกมที่อาร์เจนตินาเสมอกับเวเนซุเอลาไป หนึ่งหนึ่ง แม้ว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองก็ตามนะครับ แม็กลิสเตอร์ได้เดินทางไปร่วมทีมชาติพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่รับจากเกมพรีเมียร์ลีกทำให้ต้องแยกซ้อมเดี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมฟ้าขาวแม้จะมีรายงานจากอาร์เจนตินาว่าเขาอาจจะฟิตไม่พอที่จะลงเล่นในเกมนี้แต่สุดท้ายเขาก็มีชื่อเป็นตัวสำรองซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่ลีโอเนล สกาโรนีไม่เสี่ยงใช้งานเขาทำให้แม็กอลิสเตอร์ได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่และพักฟื้นร่างกายเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามกุนซือฟ้าขาวอาจจะส่งเขาลงสนามในเกมพบกับทีมชาติโบลิเวียต้นสัปดาห์หน้าซึ่งแฟนๆหงแดงก็ต้องมาลุ้นกันว่าแม็กอลิสเตอร์จะได้ลงเล่นหรือไม่และหากได้ลงเล่นก็ขออย่าให้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกเลย ในขณะที่แม็กอลิสเตอร์นะครับได้พักลุยดิอาร์ตปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลต้องกลับพบกับค่ำคืนที่เลวร้ายเมื่อทีมชาติโคลอมเบียของเขาบุกไปพ่ายแพ้ต่อโบลิเวียทีมรองบอล หนึ่งศูนย์ แม้ว่าโบลิเวียจะเหลือผู้เล่นสิบคนตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบและถูกกล่าวหาว่าแอบสอดแนมก่อนเกมแต่โคลอมเบียก็ไม่สามารถเจาะแนวรับเจ้าถิ่นได้ เกมแข่งขันที่ลาสปาสนะครับซึ่งมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สื่อโคลัมเบียรายงานมาว่านักเตะโคลัมเบียหลายคนมีอาการขาดออกซิเจน ซึ่งส่งผลต่อสมาธิและการเล่น เอลส์โคเลคามโนวิจารณ์ว่าลุยดิอาร์ตไม่เฉียบคมหน้าปากประตู ขณะที่อินโฟบอนส์ระบุว่าดิอาร์ตโดนวิจารณ์อย่างหนักหลังจบเกม แม้ว่าสถิติของดิอาร์ตในเกมนี้จะดูไม่เลวแต่การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษถึง สี่ ครั้ง และยิงเข้ากรอบ สอง ครั้งจาก สาม ครั้ง แต่จังหวะการยิงของดิอาร์ตยังขาดความเฉียบคม ไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับผู้รักษาประตูโบลิเวียได้ทำให้ดิอาร์ตกลายเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลโคลัมเบีย อย่างไรก็ตามนะครับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ ถือเป็นการยุติสถิติไม่แพ้ใครแปดเกมติดต่อกันในรอบคัดเลือกของโคลัมเบีย และเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของโคลัมเบียต่อโบลิเวียนะฮะสำหรับข่าวนักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆนะครับ เอ็ดรามาโกนาเต้ลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาที ช่วยให้ทีมชาติฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ คว้าชัยชนะไปได้นะครับ ส่วนคอสตาสมิการครับไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติกรีซในเกมที่เจอกับอังกฤษที่สนามเวมบลีย์เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ มีคาแรคเตอร์ทีมลุ้นแชมป์อดีตแข้งพูดถึงหงส์ยุคสล็อต ดาเรนอัมโบสนะครับอดีตปีกนิวคาสเซิลมองว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสล็อตนั้นมีคาแรคเตอร์ที่เหมาะสมกับการเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัว พอรู้จักควบคุมเกมจัดการกับพลังงานและมีความกระหายในการเป็นผู้ชนะ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของสล็อตเพิ่งจะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก สิบ นัดที่ลงสนามในฤดูกาลนี้โดยพรีเมียร์ลีกก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ อัมโบรสนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นกูรูให้กับท็อปสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังก็ได้พูดถึงลิเวอร์พูลไว้ว่าผมเห็นว่าพวกเขาทำผลงานได้คงเส้นคงวามากๆในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลและพวกเขาก็เล่นเหมือนกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะเสมอ ผมไม่เคยได้ยินอาร์เนสล็อตบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญากับใครเลยจริงๆเพราะเจอเก้นคล็อปมอบมรดกที่ยอดเยี่ยมให้กับเขาได้รับช่วงต่อแล้วผมคิดว่าเขาพูดถูกซึ่งในฤดูกาลนี้พวกเขาก็เพิ่มการควบคุมมากขึ้นมันไม่ใช่ฟุตบอลร็อกแอนด์โรลแบบในอดีตอีกแล้ว พวกเขาดูเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจัดการพลังงานและจัดการเกมได้ดีขึ้นเมื่อพวกเขาขึ้นนำพวกเขาก็รู้จักวิธีควบคุมเกมลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องเต็มที่ทุกสัปดาห์อีกต่อไปแล้วและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นการแข่งขันม้าสามตัวซึ่งลิเวอร์พูลก็อยู่ในนั้นอย่างแน่นอนนะฮะ วากเนอร์โดดป้องการตัดสินใจร่วมงานเรดบูลของเจอร์เก้นคล็อป เดวิดวากเนอร์นะฮะ นายใหญ่ของนอริชซิตี้เพื่อนซี้ของเยอร์เก้นคล็อปออกมาปกป้องถึงการตัดสินใจของเยอร์เก้นคล็อปเพื่อนซี้ที่เพิ่งประกาศตัดสินใจกลับมาทำงานในวงการฟุตบอลครั้งกับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเรดบูลคล็อปเพิ่งประกาศเรื่องการกลับมาทำงานให้กับเรดบูลในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลที่จะคอยดูแล วางแผนกลยุทธ์ให้กับสโมสรในเครือบริษัทที่มีอยู่ทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรอาร์บาลิซิกซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีแฟนบอลเยอรมันต่อต้านมากที่สุดจากการที่พวกเขา เสี่ยงกฎการเป็นเจ้าของแฟนบอล ห้าสิบบวกหนึ่ง หลายคนมองว่าและออกมาตำหนิเจอร์เก้นคล็อปถึงการตัดสินใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะแฟนบอลโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่รับไม่ได้อย่างไรก็ตามวักเนอร์ ในฐานะเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมเข้าใจคนที่อาจจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเขาวักเนอร์ให้สัมภาษณ์แต่ผมขอประณามใครก็ตามที่วิจารณ์คล็อป โดยสำหรับการตัดสินใจของนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแย่เจอร์เก้นไม่ใช่คนที่แย่กว่าหรือดีกว่าใครหรือเป็นโค้ชที่แย่กว่าใครสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จเขายังคงเหมือนเดิมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตำหนิเมื่อผู้คนตั้งคำถามถึงคุณค่าของคล็อป เพียงเพราะว่าเขากำลังจะทำงานให้กับองค์กรที่โดดเด่นแห่งหนึ่งในเร็วๆนี้ เราปิดท้ายกันที่แววออกนะครับเอียนไรเชื่อกราเฟนแบกยังพัฒนาไปได้ไกลอีก เอียนไรครับตำนานกองหน้าไอเป็นยาอาร์เซนอลชื่อว่าไรอันสกราเฟนแบกกองกลางชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลนั้นยังคงสามารถพัฒนาฝีเท้าไปได้ไกลกว่านี้ได้อีกทีเดียวนะฮะ กราเฟนแบกกลับมาแจ้งเกิดเต็มตัวในการเล่นบทบาทกองกลางหมายเลขหกให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ทั้งนี้เอียนไรในฐานะกูรูลูกหนังซึ่งรู้สึกประทับใจแนวทางการเล่นของกราเฟนแบกและเชื่อว่าแข้งรายนี้ยังเก่งได้อีกรูปแบบการเล่นที่เขาเล่นและการปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งนั้นผมมองว่าฟอร์มในเกมที่ผ่านมามันทำให้เขามั่นใจมากขึ้นและตอนนี้เขาก็มีช่วงเวลาที่ดีและฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น สิ่งที่เราเห็นก็คือเขามีความสามารถในการเล่นเกมรับและความสามารถที่แท้จริงของเขากำลังเปิดเผยออกมาแถมสิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นนั่นมันมหัศจรรย์มากกว่าที่เราคิด วิธีที่เขาเลี้ยงบอลเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันเขาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมเขาหยุดคู่แข่งสามารถแย่งบอลและสามารถครอบครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยมการโชว์ฟอร์มแบบนี้มีแต่จะทำให้เขามีความมั่นใจสำหรับเกมที่กำลังจะมาถึงในอนาคตนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบสองตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ